ปกติถ้าพูดถึงสัตว์ดุร้าย เรามักจะนึกถึงสิงโต เสือ หรือไม่ก็ฉลามเป็นอันดับแรกๆ ซึ่งแน่นอนว่าสัตว์เหล่านี้เป็นสัตว์ที่มีลักษณะค่อนข้างน่ากลัว และไม่น่าเข้าใกล้เลยสักนิด แต่ในความเป็นจริงแล้ว ตามสถิติที่ได้บันทึกกันมา สัตว์เหล่านี้ทำร้ายมนุษย์จนถึงแก่ความตายน้อยมาก เรียกได้ว่ารวมกันทุกตัว ปีปีหนึ่งนะคะยังฆ่ามนุษย์ไม่ถึงหนึ่งร้อยคนเลยด้วยซ้ำ ซึ่งนั่นก็เป็นจำนวนที่น้อยกว่าสัตว์กินพืชอย่างฮิปโป ซึ่งมีภาพลักษณ์ที่น่ารักกว่ามากๆ เพราะปีปีหนึ่งฮิปโปนั้นน่าจะเป็นสาเหตุการตายของคนราวๆห้าร้อยคนเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นสัตว์บกที่ทำคนตายมากที่สุดในแอฟริกาเลย หลายคนอาจจะสงสัยว่าฮิปโปเนี่ยนะหรอ จะฆ่าคนได้มากขนาดนี้ และอะไรทำให้มันโหดได้มากขนาดนี้กันนะ แอดขอเล่าถึงลักษณะทางกายภาพของฮิปโปก่อนนะคะ ฮิปโปเป็นสัตว์กินพืชก็จริง แต่มันก็มีเขี้ยวใหญ่ยาวโตเป็นฟุต และเขี้ยวอันใหญ่โตนี้ก็ไม่ได้มีเอาไว้กินอาหาร แต่มีไว้เพื่อจู่โจมคู่ต่อสู้ ซึ่งขากรรไกรของมันนะคะก็มีพลังมากมายมหาศาล แรงกัดของมันสูงที่สุดในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ซึ่งถ้าเทียบกับสิงโต มันกัดแรงกว่าสิงโตถึงสามเท่า และเอาเข้าจริงๆสัตว์ในโลกนี้ที่กัดแรงกว่าฮิปโป ก็เห็นจะมีเพียงจระเข้บางสายพันธุ์เท่านั้น ดังนั้นฮิปโปก็เป็นสัตว์ที่มีพลังโจมตีสูงมากๆ เรียกได้ว่าโดนกัดเข้าไปนี่ ตัวอะไรก็คงจะเละตุ้มเป๊ะไปตามๆกัน ยิ่งเป็นมนุษย์นี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ คงจะแทบไม่เหลือซากเลยทีเดียว แต่เจ้าฮิปโปนั้นก็ไม่ได้มีพลังโจมตีสูงเพียงอย่างเดียว ตัวของมันนั้นก็มีขนาดใหญ่มหึมา หนักเป็นตันๆ ซึ่งสัตว์บกในโลกนี้ที่ตัวใหญ่กว่าฮิปโป ก็น่าจะมีแค่แรดกับช้างเท่านั้น แต่สิ่งที่ฮิปโปนะคะมีมากกว่าแรดกับช้างนั่นก็คือ หนังที่หนาสุดๆ ซึ่งหนาราวๆหกเซนติเมตรเลย และก็มีหลายครั้งนะคะที่มีข่าวคราวเกี่ยวกับฮิปโป อย่างเช่นในกรณีนี้ ก็มีเด็กชายคนหนึ่งกำลังเล่นอยู่ริมทะเลสาบวิกตอเรีย แต่ก็ถูกเจ้าฮิปโปนะคะลากลงไปในน้ำ ท่ามกลางผู้คนที่ขว้างปาสิ่งของใส่ แต่ก็ไร้ผล เด็กน้อยได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต และชาวบ้านก็พบร่างของเด็กน้อยในเวลาต่อมา ส่วนหนึ่งที่มันทำร้ายมนุษย์นะคะ ก็เพราะว่ามนุษย์ไม่รู้สึกว่ามันน่ากลัวนี่แหละ ลองคิดภาพนะคะว่าถ้าหากเราเห็นจระเข้ เราคงพยายามจะหลีกเลี่ยงให้ห่าง แต่ถ้าเป็นฮิปโป เราคงจะไม่รู้สึกว่ามันน่ากลัวอะไรเลย ทั้งๆที่มันก็คือตัวโหดเลยล่ะ ความโหดของฮิปโปนั้น ส่วนหนึ่งก็เพราะมันจู่โจมมนุษย์ โดยที่มนุษย์ไม่ได้ไปทำอะไรมันเลย ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องแปลกประหลาดของสัตว์กินพืช แต่ทั่วไปนะคะก็สันนิษฐานกันว่า พฤติกรรมแบบนี้ของฮิปโป ก็เกิดจากที่มันเป็นสัตว์ที่หวงถิ่นที่อยู่มากๆ นอกจากนี้ฮิปโปที่เป็นแม่ก็พยายามจะปกป้องลูกน้อยของมันด้วย เพราะในหลายๆ ครั้ง พวกจระเข้และสิงโต ก็พยายามไปจับลูกฮิปโปเป็นอาหาร ซึ่งบางทีก็จับกินได้ แต่ถ้าสัตว์กินเนื้อพวกนี้ดันทะเลอะทะล่าไปเจอแม่ฮิปโปเข้า หรือกระทั่งฝูงฮิปโปเนี่ย ก็เรียกได้ว่าถึงตายได้เหมือนกัน เพราะฮิปโปเป็นสัตว์ที่ไม่ปราณีกับสัตว์อื่นๆ ที่มาทำร้ายลูกของมันแม้แต่นิดเดียว ก็อย่างที่แอดบอกไปนะคะว่าโดนฮิปโปกัดทีเดียวเนี่ยก็เละแล้ว ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการโดนรุมกัดเลยนะคะ สำหรับสัตว์ที่กัดได้น่ากลัวนะคะ ก็คงจะนึกถึงจระเข้เป็นอันดับต้นๆ เราลองมาเปรียบเทียบพลังของฮิปโปกับจระเข้ดูนะคะ จากที่เห็นนะคะ ถ้าวัดในเรื่องแรงกัด จระเข้จะกัดได้แรงกว่ามาก แต่มันมีแรงกัดก็ต่อเมื่อมันกัดลงมา และมันจะมีแรงน้อยมากในตอนที่มันจะเปิดปากขึ้น เพียงแค่เชือกหรือมือคนนะคะ ก็พอจะป้องกันไม่ให้มันเปิดปากได้แล้ว นี่จึงเป็นจุดอ่อนที่ทำให้จระเข้น่ากลัวน้อยลง ในขณะที่ฮิปโปนั้นมีแรงกัดน้อยกว่า แต่มันอ้าปากได้มีพลังมากกว่า และยังกว้างกว่าอีกด้วย แอดว่าฮิปโปเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ค่อยสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่นะคะ นั่นก็เพราะว่ามันมีน้ำหนักตัว สองถึงสี่ ตันเลยทีเดียว แต่มันดันว่ายน้ำได้เร็วพอๆกับจระเข้ และยังวิ่งบนบกได้เร็วอีกต่างหาก มีบางข้อมูลนะคะบอกว่ามันสามารถวิ่งได้ถึง ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ในทางกลับกัน จระเข้เดินบนบกได้โดยความยากลำบาก นี่แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างด้านพลังโดยรวมของทั้งคู่ นั่นคือถ้าจระเข้จะสู้กับฮิปโป ก็บอกเลยว่าจระเข้เนี่ยคงจะเละเป็นโจ๊กแน่นอน ซึ่งก็ยังว่านั่นแหละค่ะ ขนาดจระเข้เนี่ยฮิปโปมันยังไม่กลัวเลย แล้วมันจะมากลัวอะไรกับมนุษย์ พอแอดพูดมาถึงตรงนี้ หลายคนก็อาจจะรู้สึกว่า เพียงแค่อย่าลงไปหามัน ก็จะรอดการโจมตีของฮิปโปได้ แต่นั่นก็ไม่จริงค่ะ จริงๆการไปอยู่ริมน้ำ แต่ถ้าเป็นถิ่นของฮิปโป เราก็ไม่ปลอดภัยนะคะ เพราะฮิปโปก็จะไล่กัดเราได้ และแน่นอนว่าความเร็ว สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเป็นคนทั่วๆไปไม่ใช่นักวิ่ง มันก็พอไล่ทันเลยนะคะ ดังนั้นฮิปโปมันจึงถือว่าเถื่อนสุดๆ และถือว่าเป็นแชมป์ตลอดกาลของสัตว์บกที่อันตรายที่สุดตามธรรมชาติต่อมนุษย์ในแอฟริกา ซึ่งเอาจริงๆนะคะทั้งหมดนี้ ฮิปโปอาจจะเป็นอันตรายต่อมนุษย์น้อยลงมาก ถ้าหากมนุษย์ไม่ได้มองว่ามันน่ารัก และรู้สึกว่ามันเป็นสัตว์ที่น่ากลัวที่จะต้องหลีกเลี่ยงให้ห่างระดับเดียวกันกับจระเข้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แอดด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อน